ครับสวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
เอาเลย
แนะนำตัวแบบ S to the N
เอ้า
สวัสดีครับพวกเรา
สวัสดีครับทุกคน พวกเรา S2DN
S to the N Sky นานิ
Yeah
ศิลปินดูโอหน้าใหม่จากศิลปิน
right here
GMMTV ครับ
Yeah
นี่ เพลงใหม่นะครับยังไม่มี <laughs> ก็เหมือนเดิมครับ
แต่เพลงเก่า ครับผม
อ่ะวันนี้นะคะ S to the N มางานอะไรคะ
ครับพวกเรามางานรสดีไมล์
รสดีใหม่
ครับสูตรใหม่
ครับ
ลดเกลือลง
15% ครับผม
อ่ะ เดี๋ยวก่อน โอเควันนี้มีกิจกรรมอะไรบ้างคะ
วันนี้
วันนี้มีอะไรนะครับ
กิจกรรมวันนี้ครับก็สนุกครับก็มาร้องเพลงแล้วก็เล่นเกมกัน
ใช่ เล่นเกมนิดหน่อยอะไรครับก็
ใช่ครับแล้วก็พูดคุยกับแฟนคลับครับ
ใช่แล้วก็บอกถึงความสูตรใหม่ของรสดีว่าเขามีอะไรลดลงบ้างแล้วก็ความอร่อยก็ยังเหมือนเดิมครับผม
ใช่ ครับผม
มีอะไรลดลงบ้าง
เกลือ
คือลดเกลือลง 15% แต่คือบางคนก็อาจจะคิดว่าแบบถ้าใส่ไปแล้วอาจจะเปลี่ยนจะจืดไหมอะไรเงี้ยแต่จริงๆก็คือจะอร่อยเท่าเดิมแล้วก็หอมเหมือนเดิมอะไรเงี้ยครับ
รสชาติมันจะ ใช่ กลมกล่อมลงตัว
ใช่นุ่มนวลนุ่มนวล
อืม
ครับผม
แล้วสกาย-นานิกลมกล่อมลงตัวนุ่มนวลรสดียังไงบ้าง
ครบทุกรสครับ
เออ
พวกเราค่อนข้างจะจัดจ้าน
มีหมดเลยบางวันเปรี้ยวบางวันหวานบางวันหอมอร่อยครับ
ส่วนใหญ่จะ
จ้ะ
เปรี้ยว <laughs> โอ้โยนมาอย่างนี้
แล้ววันนี้มีแฟนๆมาให้กำลังใจเยอะแยะมากเลย
ครับ ครับ
ครับ
เป็นไงเป็นยังไงบ้าง
เยอะมากเยอะมาก
ร้อนไหมครับ
ร้อนมาก
เห็นเช็ดเหงื่อแล้วตอนนี้ทุกคน ครับก็ดีใจครับทุกคนก็แบบมา
ให้กำลังใจครับ
รอเราใช่หลายชั่วโมงเลย
ใช่ก็ขอบคุณทุกคนที่แบบยอม ตากแดดตากร้อนอะไรเงี้ยมารอเพื่อเจอพวกเราอะไรเงี้ยก็ขอบคุณมากๆนะครับแบบก็ดีใจที่ได้เจอทุกคนครับ
ใช่ ครับ เหมือนช่วงนี้สภาพอากาศก็แบบไม่ค่อยเป็นใจนะบางวันก็
ใช่
ร้อนฝนตกแล้วช่วงนี้อีเวนต์กลางแจ้งเยอะมาก
ฝนตก ใช่
ครับต้องขอบคุณที่วันนี้มีหลังคา
อยากให้ทุก ใช่ก็ข้างนอกก็อยากให้ทุกคนดูแลตัวเองดีๆครับแบบกลับบ้านไปพักผ่อนกินยาอะไรอย่างนี้ครับ
ใช่
อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยดูแลสุขภาพยังไงบ้างคะ
พักผ่อน <laughs> บอกยังไงดีอะ
นอน <laughs> นอนเยอะ
ครับพักผ่อนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
ๆครับอันนี้ถามแบบจริงจังใช่ไหมครับ
จริงจังดิเนี่ยอากาศร้อนเดี๋ยวเย็นเออเนี่ย
ก็กินยากินวิตามินกินน้ำเยอะๆนอนให้พอ คิดในแง่บวก
ใช่ใช่
ครับ
แม่บอกยังไงสำหรับเรา
ก็บวกหมดเลยพร้อมบวก
พร้อมบวก
ไม่ใช่
อ่ะโอเคอ่ะงั้นฝากงานหน่อยค่ะ
ครับก็ฝากงานรสดีมายด้วยนะครับจัดที่ไหนครับคุณสกาย
ครับที่สยามนะครับสยามสแควร์ครับผมแล้วก็ ในงานก็จะมีโซนต่างๆให้เล่นเยอะมาก
ใช่มีกิจกรรมให้ทำเยอะแยะเลยครับมีโซน DIY ด้วยก็ถ้า
ครับ มี playground
ใช่ใครว่างก็แบบลองมาดูได้นะใครที่แบบเป็นแฟนๆรสดีอยู่แล้วหรือว่าแบบอยากซื้อไปให้คุณแม่ได้ทำอีกอะไรครับก็ลองกลับมาแล้วแบบพาคุณแม่มาก็ได้มาได้มาแบบลองสูตรใหม่ครับ
มาพูดถึงเรื่องราวของพวกเราบ้าง
ครับ
ไม่ได้ไปไหนมาเลยครับ
ไปเที่ยวไหนกันมา
ไม่ได้ไปเที่ยวเลยครับ
อ่ะเล่าหน่อยเล่าหน่อย เล่าหน่อยแฟนๆอยากรู้
เล่าหน่อยเล่าหน่อยเลย
เรื่องไหนครับ
ไปเจอน้องเอวามา
อ๋อน้องเอวา
เอางี้ก่อนเอางี้ก่อนเริ่มต้นทริปนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงคะ
อันนี้ต้องให้นานี้เล่าละเริ่มต้นทริป
นานิเล่ามา
ผมเล่าเดี๋ยวมันก็เผลอหลุดหมดอีกอะ
เอาลองดูก่อนนะเดี๋ยวช่วย
คือ ก็คือเราก็อยากมีโอกาสกลับเชียงใหม่แบบว่าได้มีโอกาสกลับไปไหว้พระอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
จากที่ของปีที่แล้วอะไรเงี้ยเพราะว่า
เสริมสิริมงคล
เราไม่ตั้งแต่เราไปมาครั้งนั้นเราก็ไม่มีโอกาสได้กลับไปไหว้เลยอะไรเงี้ยครับเราก็เลยแบบอยากมีโอกาสได้กลับไปแบบไหว้แบบองค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่เราแบบเหมือนเรากลับมาเยี่ยมเขากลับมาไหว้มาอะไรเงี้ยเหมือนเราก็เหมือน feel เหมือนฝากตัวเป็นลูกศิษย์เป็นลูกหลานอะไรเขาครับถ้าพูดในเชิงแบบสายมูหน่อยเราก็เหมือนแบบกลับมาเยี่ยมกลับมาไหว้อะไรอย่างเงี้ยครับใช่ก็เลยแบบไหนๆเคยไปกับสกายแล้วก็ชวนกันไปด้วยกันอะไรเงี้ย
feel แบบกลับมาเคารพท่านบอกว่าแบบเออไม่ได้ลืมท่านนะ
ใช่ใช่ ใช่แบบไม่ลืมท่านนะเราแบบกลับมาแบบว่าแบบเพื่อความสบายใจของเราสองคนด้วยแล้วก็ถือเป็นโอกาสที่เราได้พักผ่อนจากการทำงานแล้วแบบได้เสพบรรยากาศเชียงใหม่ได้แบบกินของอร่อยหรือว่าแบบพักผ่อนในแบบของเราอะไรครับ
อย่างนี้
อืมได้ไปเติมด้ายแดงด้วย
เติมมากี่เต็มเติมมากี่เต็ม
เช็คอินล่ะ
จริงๆเป็นความลับครับผม ใช่จริงๆเป็นความลับแต่ก็ อย่างที่ทุกคนเห็นแล้วกันครับผม
ครับ private but not secret
แต่คุณสกายบอกว่าเชื่อในวิทยาศาสตร์แต่ว่ารอบนี้ก็คือ
ใช่
ใช่ครับอันนี้ก็เป็นวิทยาศาสตร์นะครับ
วิทยาศาสตร์
เป็นในแง่ของความเชื่อมั่นเรียกความเชื่อมั่นให้กับ สภาพจิตใจของเราครับ เพราะว่าถ้าเรามีเขาอยู่เราก็จะ สามารถทำงานได้อย่างเต็มที่อาจจะเป็นเรื่องของจิตวิทยาผสมด้วยบอกยังยืนยันคำเดิมว่าวิทยาศาสตร์มีจริงครับ
ครับ
ใช่ไหมนันนี้
เอาแล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลแล้วกันใช่อย่างสกายเขาก็มีความเชื่อแบบของเขาอะไรเงี้ยเราก็มีความเชื่อของเราใช่แต่ก็ไม่ได้แบบว่ามีปัญหากันครับ
แต่ก็ happy ดีใช่ไหมคะ
happy ครับ happy ทุกอย่างโอเคเลยทุกอย่างโอเค
ก็จะไปทริปไหว้พระด้ายแดงแล้ว มีไปทริปสวนสัตว์ด้วย
ครับ
มันยังไงมันยังไงสนุกไหมคะ
ก็ดีนะคือเราไปเหมือนแบบว่าไม่ใช่ช่วง prime time อ่ะมันจะแบบว่าคนน้อยมากแทบจะไม่เจอคนเลยแล้วก็ได้ดูน้องๆแบบว่า
คนน้อย คือเหมือน
สบายแบบไม่ต้องไปต่อคิวแย่งกับใครเลย
ใช่เหมือนทั้งสวนสัตว์ตอนนั้นมีแค่ผมกับสกายไปเที่ยวอ่ะตอนนั้น
ใช่
private เบอร์นั้น
อ่ะ
ครับ
ใช่แบบเดินกันเดินทั่วสวนสัตว์กันสองคนอ่ะแบบครบแบบดูได้ครบเลย
เหมือนจ่าย 100,000แล้วปิดสวนสัตว์อ่ะแต่จริงๆแล้วจ่ายแค่ 50
จริงครับ จริงจริงจริง
ไม่เอารถด้วยเดินใช้เท้าเดินเอา
ใช่
เดินเลยเหรอ
เดิน
เดินเลยครับเดินเลย
แล้วชอบตัวไหนน้องคนไหนแบบมากที่สุด
จริงๆชอบหลายตัวมีโอกาสได้เห็นน้องฮิปโปแคะด้วย
ใช่
อ้าว
คือเหมือนพวกเราคุยกันใช่ไหมว่าอยากไปดูน้องหมูเด้งตั้งนานแล้วแต่ไม่มีโอกาสสักที
ใช่ใช่ครับ แต่ว่าได้มีโอกาสมาดูน้องเอวาอะไรครับก็ดีใจครับดีใจเพราะว่าตัวจริงน้องคือหน้าแป๋ว
หน้าแป๋วมาก
หน้าแป๋วแต่ก็
แต่น้อง
แอบดู
ใช่คือแบบตอนแรกนึกว่าน้องจะแบ๊ว
<laughs> ผมตกใจ
เข้าไปถ่ายรูปปุ๊บโอ้โหน้อง
สวบเหรอ
ตกใจเลย
ใช่ แล้วแบบจะสวบอะแบบผมกำลังเข้าไปถ่ายแล้วนะนี่เป็นคนถ่ายผมมันไม่เห็นรู้แค่ว่าแบบมีรังสีอำมหิต
แล้วผมยังเฮ้ยผมสะดุ้งเงี้ยผมตกใจใช่ครับแต่ก็ที่เหลือก็น่ารักน้องก็แบบ
อยู่ข้างหลัง ใช่ เออคือ ใช่
เหมือนเอาจริงๆเหมือนน้องต้อนรับแขกนะครับเพราะว่าน้องมาอยู่แบบอยู่หน้ากระจกเลยใช่
แบบ say hello คือเขา อาจจะแบบไม่ได้กัดทำร้ายอะอาจจะแบบhello
อยากเล่นด้วยอะไรเงี้ย
แต่ก็เกือบเป็นซาชิมิ
เอาทีนี้สกาย
ยังไงยังไง
ใช่
ยังไง
ก็เกือบ
ก็โดนสวบ
โดนน้องกินสดสดอ่ะ
เออ
น้องแค่อยากแย่ใช่อยากเล่น
ใช่
มีความน่ารักของสัตว์ยังไงบ้างตัวอื่น
ด้วยเฉย โอ้ยน่ารักเยอะเลยครับมันก็จะมีความตลกในแบบของเขาเหมือนเราเจอสิงโตเจอเสือหรือว่าอะไรที่แบบเอาง่ายๆเหมือนน้องเขาแบบช่วงไม่รู้เป็นช่วงจำศีลของพวกน้องเขาหรือเปล่าผมไม่แน่ใจแต่คือทุกตัวหลับอ่ะ
อ๋อน้องลาบ
ใช่แล้วก็หลับแบบหน้าตาแบบอะไรเงี้ย
ส่วนใหญ่แบบสัตว์ล่าเนื้อไงสัตว์ล่าเนื้อเขาจะแบบ หลับกลางวันแล้วก็กลางคืนค่อยหากิน
เอาแรง
ที่ปกติเราเป็นคนที่ชอบเที่ยวสวนสัตว์
ชอบชอบมากผมไป ซาฟารี ชอบไปพวก night safari อะไรเงี้ยครับ
ชอบทำไม
อะไรนะครับ
ทำไมถึงชอบไปแล้ว
ทำไมชอบสัตว์อะครับ
หมายถึงว่าเราไปในซาฟารี
ชอบสัตว์ชอบดูความน่ารักของน้องๆแล้วก็ป้อนอาหาร
ครับ
แต่อันนี้ก็ชอบใช่ไหม
ใช่
คิดว่าในสวนสัตว์นี้มีตัวไหนเป็นเพื่อนเราบ้าง
จริงๆผมอยากเป็นเพื่อนกับเสือนะครับ
อยากเป็นเพื่อนกันเสือ
ใช่แต่ดูเขาไม่ค่อยอยากเป็นเพื่อนกับผมอะไรแต่จริงๆอยากเป็นเพื่อนกับเสือรู้สึกว่า แบบเท่ดีเลยรู้สึกว่าแบบมันคือความแข็งแกร่งของเรานี่ ใช่
ผมอยากเป็นเพื่อนกับสมเสร็จ น้องดูน่ารักดีอะ อะไรนะครับ
ผมไม่
ไม่ได้ถ่ายครับแต่แบบหน้าตาน้องน่ารักอะ
น้องดูแบบน่ารัก
เหมือน เขาเขียนว่าเป็น สัตว์เหมือนรูปร่างผสมกันสามชนิดอะจำได้ปะ
มีหมูมีแพนด้า
แล้วก็แรด
เออใช่เหมือน
แล้วก็อะไรกันนะสี่ปะ
ไม่สามแบบตัวเป็นหมีแพนด้าปากเป็นหมูแล้วก็อะไรสักอย่างหนึ่ง
เท้ากีบเท้าเป็นเหมือนแรดปะ
สักอย่างจำไม่ได้ครับใช่ถ้าพูดผิดขออภัยด้วยครับ
เฮ้ยจมูกช้างด้วยใช่ปะ
เออจมูกช้างจมูกช้างเอ้า
เนี่ยสี่ตัว
เฮ้ย
ใช่ปะ
มีงวงเหมือนช้างจมูกเป็นหมูเอองงละช่างมันเถอะ
ได้ทำคอนเทนต์
เขาก็
คอนเทนต์อะไรนะเทนไหม
ได้ ทำท่าตามน้องอย่างเงี้ย
อ๋อ
เป็นไงเหมือนไหมคะพี่คิดว่าสกาย
เหมือนเอามาอันนั้นใช่ไหมเหมือนครับเหมือนเขาทำแล้วเหมือนเลย
เหมือนอะไร
ไอตัวนั้นล่ะ
ฮะ
นั่นแหละ
ตัวอะไรอ่ะ
ตัวที่รูปสุดท้ายอ่ะไอ้รูปจำชื่อไม่ได้อ่ะ ชื่ออะไรนะอะไรอะไรสักอย่างอ่ะ
อ๋อ ที่เหมือนลิงปะ
ที่มันอยู่เนี่ย แบบจะตื่นตูมตลอดเวลาอะไรเงี้ย
อ๋อเหมือนชิปมังปะ
ไอ้มันชื่อ
ปั้นใช่ไหม
ใช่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 
อ๋อไอที่อยู่ในไอเอทปะ
ไม่แน่ใจใช่ไอเอ็ดไหมแต่เหมือนอยู่ในแบบ
น่าจะใช่น่าจะใช่ ถ้าของอันนี้ก็มีแต่ว่ายังไม่ปล่อยลูก
อ่าแล้วใครจะเป็นคนปล่อยอ่ะ
รอติดตาม
ไอ้นะครับ
ใครจะเป็นคนปล่อยลูก
ก็ต้องเขาแหละต้องเขาอะ
ของผมยังไม่ได้ลงสักรูปเลยอ่ะมันไม่ทันนะครับใช่
ได้เวลาของนานี้เอาคืนแล้ว
ไอ้ครับไม่ค่อยมี
ไม่แล้วแฟนๆจะได้เห็นว่าเรามี vlog ไหมจ๊ะ
อะไรนะครับ มันมองโพย
เราได้เห็น vlog ไหมแฟนๆอ่ะ
เออไปกันขนาดนี้แบบมี vlog อะไรมาฝากแฟนๆไหม
เอาจริงๆสกายพา
อยากทำมาก
โอเคโอเค อ๋อครับขยับ เอางี้เอาเรียกว่าคนอยากรู้เกี่ยวกับทริปเชียงใหม่เยอะผมพูดว่าสกายพาผมไปทำอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วกันแบบว่าที่เป็นส่วนตัวผมไม่ค่อยทำ
เออ
แค่นั้นแหละใช่เดี๋ยวเราดู
แล้ว spoil นิดหน่อยนะอ่ะรู้สึกถูกใจไหมกับสิ่งนี้
เอ้ยสนุกครับมันก็เป็นเรื่องที่ดีของเป็นเรื่องที่ดีต่อตัวของพวกเราแล้วกันผมว่าเชื่อว่าดีกับทุกคนใช่แต่ก็รอดู
แต่จริงๆไม่ได้ถือว่า ผมชวนคุณทำเอาจริงถือว่าชวนไปทำด้วยกัน
ใช่ชวนทำด้วยกันอะไรเงี้ยมันก็เหมือนแบบ
อ่า
คือแต่ว่าโดย nature ผมปกติจะไม่ค่อยทำแต่สกาย
ไม่ทำสิ่งนี้
สกายจะเป็นปกติอยู่แล้วอะไรเงี้ย
แต่เป็นแบบ mission ที่นานี้ recommend
ใช่ใช่
ให้ทำ
อ่ะแล้วในอนาคตแบบว่าเอาเพลงมีวง vlog อะไรอย่างเงี้ยกันของเราสองคนจะมีวาไรตี้อะไรอย่างเงี้ย
โหมันก็ต้อง
ด้วยกันไหม
ก็อยากทราบเหมือนกัน ต้องรอติดตามนะ
รอดูอนาคตครับใช่ไม่รู้ว่าจะมีไหม
แล้วถ้าสมมติ มันมีมันจะเป็นแนวประมาณยังไงดี
โห ถ้าถามว่าที่อยากมีอย่างเงี้ยเหรอครับถ้ามีโอกาสได้ทำที่อยากมีก็อยากเป็นแบบถ้ามี vlog ใช่ไหมครับก็อยากเป็นอะไรง่ายๆแบบกินเที่ยวอะไรแค่นี้เลยแบบไม่ได้มีอะไรที่แบบยาก
จะมีสอนอู้กำเมือง
อะไรนะครับ
มีสอนอู้กำเมืองไหม
มีบ้าง
มีบ้างครับมีบ้าง
ไปทริปนี้ได้กำเมืองอะไรมาค่ะมา
กำตดอย่างเดียวเลยทริปนี้ไม่ได้จำอะไรไม่ได้เลย
เฮ้ย
จำไม่ได้
ไม่ได้ได้สอนอะไรเขาบ้างบ้าง
อะไรนะ สอนเยอะครับสอนเยอะเขาอยู่ที่ว่าเขาจำไม่จำแค่นั้นเอง
สกายจำได้ไหมคะ
จำไม่ได้
แต่เหมือนพี่ได้ยินแล้วมันคือคำอะไรสักคำหนึ่งนะ
คำอะไรนะครับ
พักพักอะไรสักอย่าง
อันนั้นรู้อยู่แล้ว
มันคือคำว่าอะไรนะ
ใช่ ครับ
นะคะอะไรที่ในที่น้องบอกเขาแซวกันว่าฮักฮัก
อะไรอ่ะ
อะไรล่ะ
คำไหนนะครับ
อ่ะช่างมาเถอะช่างมาเถอะอ่ะในไหนเราก็ได้ไปเชียงใหม่กันบ่อยๆนะแล้วก็จะมีโอกาสที่จะได้ไปที่แบบจังหวัดบ้านเกิดสกายอะไรอย่างงี้ไหม
โอ้ ต้องรอดู รอ <laughs> ไม่รู้จะได้ไปไหมครับ
เราไม่มีเชิญชวนเพื่อนแบบไปเที่ยวแถวบ้านเราบ้างเหรออะไร
ใช่
ก็ไม่มีใครอยู่เลยอ่ะ
อ่า
ไม่รู้ <laughs> ไปเที่ยวเราไปได้แต่ยังไม่มีโอกาส ใช่ครับเพราะ mission เยอะมาก ที่ที่อยากไปเยอะ
ที่อยากไปเยอะ
ก็เดี๋ยวเราติดตาม
ใช่ครับ
โอเคสุดท้ายแล้วที่อยากรู้ว่านานิกับกายมี goal อะไรในปีนี้ที่อยากทำด้วยกันบ้าง สุดท้ายแล้ว
ก็ complete เกือบหมดละ
ในปีนี้เหรอ
สิ่งที่อยากทำ สิ่งที่อยากทำเราได้ทำกำลังจะ
อ๋อ
complete เกือบหมดแล้ว ยกเว้นหมูเด้ง
เออ
อ๋อ
หมูเด้งโตแล้วนะรู้ยัง
<laughs> รู้ครับ
น่าจะตัว
ก็ได้ติดตามน้องทางโซเชียลแทนใช่ไม่มีโอกาสได้ไปอะครับใช่
มีไหม goal คืออะไรปีนี้ที่อยาก goal ที่อยากเดินไปด้วยกันให้สำเร็จในปีนี้
โกเหรอถ้าพูดเชิงในเรื่องงานก็แบบอยากให้มันเติบโตไปเรื่อยๆแล้วกันครับแบบว่าแบบ
ไม่ได้มีอะไรใหญ่อะนะแบบไม่ได้แบบคาดหวังอะไรเยอะแค่ก็เรื่อย
ก้าว เออ มันแบบให้เราได้ก้าวต่อไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยที่แบบ
ๆครับ
ไม่ได้แบบถอยหลังลงนี้แล้วกันเราก็อยากให้เดินไปเรื่อยๆต่อให้มันจะช้าหรือไวก็ขอให้มันได้เดินไปข้างหน้าเรื่อยๆอะไรเงี้ย
ขอบคุณคร
ครับขอบคุณคัรับ
บขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
โอเคโอเคโอเค